มันเช้าอยู่
อยู่ให้ไหน
<laughs> สวัสดีครับ
เป็นอย่างอยู่ครับ
อ่า มันก็เศร้านะครับเนาะเศร้าแล้วก็ ล้วนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็อืม
กำลังจูนอยู่เด้อ
จูนจูนระบบเจ้าของอยู่นะครับ ลูกค้ามาจากบ้านโพนทองนะครับบ้านโพนทองนะครับนี่อันนี้ครับกับลูกค้าเก่าแก่นะครับซื้อหามันซองพร้อมไอ้ ดี ซี เอ็กซ์ ที พร้อมตะกอนเนาะมื่อนี้มาเอา ดี ซี เอ็กซ์ ที ไปขับกลาง แล้วจะบอกว่าเหลือตัวสุดท้ายพร้อมนะครับ ตัวอื่นก็ติดจอง <laughs> ทีนี้เมนแล้วท่านลองไอ้อนาล็อกให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามายามใดก็ลองแต่ดิจิตอลนะครับเสียงนี่ต่างกันหลายบอนะครับก็เลยสีลองแบบนี่แหละธรรมดาเขานะครับมี เอ็น ซี เอส แมนมีธรรมดาเดี๋ยวลองให้ฟังนะครับผมชุดเก่ามาเดี๋ยวลองเปิดฟังล้วนล้วน ช่องนี้นะถือลักไปวัดนะครับตัวโชว์ <laughs> ขายเบิดแล้วอันสต็อกครับว่าเหลือจากตัวเลยวันนี้ลูกค้ามาแล้วก็เพื่อนมาฮอดแล้วเนาะ
ไปหาพ่อซ้ำ
แม่นครับก็เลยมาถอดดอกไว้เพื่อนนะซี่ดอกกองไว้นะเลยถอดดอกแล้วเอาตู้ให้เพื่อนไป <laughs> เสียโอกาสเพื่อนหน้าเสียไปแล้วนะ
บีวีบ่
มาฮอดแล้วอันนี้เป็น บี วี ครับแต่เปิดอยู่นี่เป็นเทอร์โบว่างไหนนะครับเปิดข้างละสองตัวเนี้ยเป็นแข็งกระด้างแน่น้อยไอ้ตัว บี วี นี่ออกนุ่มๆลึกๆลูกใหญ่ๆ
เล่นดนตรีออกเบียดลูกเนี่ย
เนี่ย
แมนลูกใหญ่
เราเล่นดนตรีแล้วนะ
แมนครับเล่นดนตรีเวทีนะครับเล่นนั่งกินข้าวกำลังแซ่บๆบ่เลือกครับ
ใส่อยู่นั่น
บ่เลือกดอก
ผมนี้ไอ้บ้านะ
ใส่ได้ครับผมใส่ได้เพราะว่าผมร้องนี่แหละแต่ก่อนผมใส่ตัวคานิมรกตแล้ววันนี้ก็เอาตัวเนี้ยใส่
ผมผมเล่นดนตรี
เนื้อเสียงแทบแทบบ่บ่ต่างแล้วก็
อันนี้ออกเบสไฟดีกว่าอันนี้เนาะ
แม่นครับเรามีลูกค้าเอาพวกแอคคอร์ดเอาอย่างมาร้องใส่อะผมก็ว่าเออเสียงมันก็โอเคอยู่
เอ๊ะ
แม่นครับเอาสมัยก่อนดอกสมัยก่อนมาใส่ก็ยังดังอยู่นะบ่บ่เลือกดอกปานใดครับขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เดี๋ยวนี้เอาตัวห้า
ที่ถามนะเนี่ยอันเวลา
สองให้เบิ่งให้ดอก
ครับ
เขาต่อไอ้
มีโอกาสนะอะไรบ้าง
มอนิเตอร์
อ่าอ่า
ให้มันจับจับเนี่ยมัน เขาก็ต่อออกจากไอ้ไอ้ไอ้นี่แหละ
อ่าฮะ
เอาที่ไปเข้าคัด อี คิว อีกโตตั้งห่างเลย
อ๋อหมายถึงว่าจะอยากคัด อี คิว ได้น้ำนะครับ
เออมี อี คิว ตั้งหากนี่สิ
จากนี้เปิดมาท้ายอย่างนี้
งั้นเอา เอาช่องจากไอ้ที่
จังตัวเขาใส่ฉะนั้นในเหลือช่อง
ที่เหลือช่องนึงนะครับถ้ามันเหลือเนาะ
อย่างนี้
B กับ D ก็ได้สมมติ
อ่า งั้นก็เอาสัญญาณมาก่อนเอาสัญญาณมา มาจาก mix ที่ที่เป็นมอนิเตอร์มาจาก mix นะครับ
อ่าออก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 หนึ่งสองเลยเข้า
มาเข่า อีคิวก่อน อ่า
อี คิว
มาเข่า อี คิว ก่อนผ่านจาก อี คิว เราก็มาเข่า กับช่อง A หรือว่าช่อง B เลยก็ได้
ถ้าถ้าเขาบ่ใส่อีกบ่เอา อี คิว เอาได้บ่
ได้
ได้เนาะ
แม่นครับออกมาเข้า power เลยก็ได้
อ๋อ
นั่นลองเบิ่งก่อนครับลองเอาอนาล็อกธรรมดาลองเบิ่งก่อนก็ได้แล้วถ้าบ่ได้เลยค่อยเอาดิจิตอลใส่แล้วดึงดีเลย
ผมเปิดเปิดขีดแดงแวบๆมันเป็นอย่างบ่
บ่เป็นหยังครับแตะแดงได้
เนี่ย
แตะแดงได้
โอ้
แม่นครับ
ก็สะใจเนาะ
<laughs> แม่นครับถ้ายังบ่ฮอดแดงยังบ่ฮอดสะใจบ่ได้
ต้องให้แดงกันพี่
แม่นปรับกระพริบนิดนึงกำลังพอดีสี่อีกที
เออแล้วก็
อ่าเอาอยู่เลย ครับผมขอบคุณครับผมเดินทางมาให้ครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่
ได้เลยครับผม